แต้ว ณฐพรฉลองตรุษจีนพร้อมหน้าครอบครัวหวานใจไฮโซณัย ประณัยแชร์ภาพหมู่ร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าโมเมนต์นี้ดีต่อใจ แม้จะผ่านตรุษจีนมาแล้วแต่นักแสดงสาวแต้ว ณฐพรก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ได้มาฉลองวันสำคัญร่วมกับครอบครัวของหวานใจหนุ่มไฮโซณัย ประณัยโดยล่าสุดสาวแต้วมีการโพสต์ภาพสตอรี่แชร์ภาพหมู่กับครอบครัวของฝ่ายชายขณะรับประทานอาหารร่วมกันพร้อมหน้าแถมยังเปลี่ยนลุคเป็นอาหมวยดูกลมกลืนกับครอบครัวไปอีกขณะที่ไฮโซณัย ประณัยก็ได้มีการโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Chinese New Year โดยมีไฮโซโพกหวานใจของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภามาร่วมฉลองในครั้งนี้ด้วย ด้านแฟนคลับที่ได้เห็นต่างก็ปลื้มอกปลื้มใจเป็นที่สุดหลังได้เห็นสาวแต้วมาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวของฝ่ายชาย เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆแต่ดูเป็นธรรมชาติอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้เห็น